กับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องผม KT7 นะครับวันนี้ผมกอแค่จะพาทุกคนไปชมคลิปพี่คนเหนือเขาเป็นชาวต่างชาติแบบเขาเล่นฟรีไฟล์เล่นแบบในมือถืออย่างเงีย้ยเขาเล่นโหดอะ่ะผมก็อยากให้ทุกคนไปชมคลิปพี่เขาบ้างอะ่ะก่อนที่เราจะไปชมคลิปพี่เขาก็อย่าลืมกดไลค์กดซาาับสไครตกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจไปงั้นเราไปชมคลิปพี่เขาเลย อืมในตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ในช่องพี่เขาแล้วอืมงั้นผมจะพาทุกคนดูคลิปพี่เขานะพี่เขาเล่นไม่ดีอ่ะเล่นสามเนื้อเลพี่เขาเล่นเนี่เนเเย you know เขาโคตรเฟี้ยว I can't wait around anymore feel like we don't speak how we used to be together Lying down on my bedroom floor Late last night I called, hoping you'd pick up the phone I know that did I just had you all alone What you really ใครที่แบบ okay. อย่าเล่นขนสนามี้แบบที่เขาวาเล่นไม่นะที่เขา,าแบบประกาศให้ดูแล้วลว่าตังคใครยังไงทุกคนสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ o ล floor Will you pick up the phone. I know that it's been some time since I had you Hope you pick up the phone. I know that there's been some time since I had you on. สำหรับคลิปพี่ก็จบแล้วนะครับใครที่อยากเล่นแบบก็ตัวกันตั้งค่าพี่เขาเลยนะเมื่อกี้พี่เขาเปิดให้ดูแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์ด้วยนะครับบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ